มาโทรถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งปูนาไว้กินกันนะ
ปูนาไว้กินกันนะ
โทรถามเลย
เงียบเงียบเดี๋ยวพี่ ปูนาเสร็จยัง น้ำแดงสามขวดอะ ปูนาหนึ่งถุงอะ เอาสายไหมเพิ่มนะพี่
ได้ไหมขอสี่แบ่งกัน
สายไหมขอสี่ น้ำน้ำหมด
ฮะน้ำหมดเหรอ
เออ
แล้วมีเหลือไหมอะไรเหลือไหมมีอะไรเหลือไหม
มีอะไรเหลือไหม
มีแต่ปลาทูอะ
มีน้ำเขียวไหม
มีน้ำเขียวไหม
มีน้ำอะไรบ้างสรุปมีน้ำอะไรบ้าง
อะไรบ้างสรุปมีน้ำอะไรบ้าง
เอาแล้วสรุปเขาขายอะไรอ่ะ
เอาแล้วสรุปเขาขายอะไรอ่ะ
ฮะ
สรุปเขาขายอะไรไม่มีปลาทูอ่ะไม่มี
เขาขายอะไรไม่มี
ปูนา
ไม่มี ปูนา
น้ำส้มคั้นตีน
ใครบอกว่าน้ำส้มคั้นตีน
ใครบอกว่าน้ำส้มคั้นตีน
ปูนากับสายไหม สองเจ็ดเจ็ด แปดเอ้าโอเคโอเค แป๊บนึงนะ
Nope.
แป๊บนึงจัดไป เอ้า ผู้เล่นนั้นกำลังติดสายอยู่
อ๋อสายไม่ว่างสายว่างสายว่างสายว่าง โทรดิโทรคุยเยอะเลย
โอ้โหเขาแย่งเราว่ะ
นี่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  เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
เจ้าใหม่เจ้าใหม่
เจ้าใหม่เจ้าใหม่
โอเคโอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ กูโทรศัพท์แหลกไปเลย
<laughs>
เองเองเห็นไหมน่ะไอไอเบอร์น่ะไอขายปูนาขายกี่เดือนแล้วโบคนานะ
แป๊บนึงนะ
น้ำต้มอ่ะไอ้มีน้ำต้มนี่อยากกินไปดิดิ
ไอโทรโทรไปโทรไป
พี่พี่พี่มาบอกเบอร์โทรมา
สามแปดสอง สี่สองสาม
แปด สองสี่สอง สามมาเงียบเงียบ
เงียบๆด้วยเฮีย
ฮัลโหลพี่ เอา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 น้ำเอาเอาน้ำอะไรนะพี่
น้ำต้มน้ำต้ม
เอาน้ำต้มพี่
ใส่ไหมอ่ะใส่ไหม
ไหมอ่ะใส่ไหม
ยังเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
ยังเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
สายไหมสาม
ใส่ไหมสาม
น้ำแดงไหมน้ำแดง
นะ
น้ำแดงน้ำแดงมีไหม
แดงน้ำแดง
น้ำแดง เอาเท่าไหร่น้ำแดง
น้ำแดงสามขวดเราสามคนไง
สามขวดเราสามคนเนี่ย
น้ำแดงสามขวดพี่
น้ำเขียวน้ำเขียว
น้ำเขียวด้วยพี่
ไอ้ ไอ้ปูนาปูนาปะ
ปูนาปูนา
ย่างย่างปูนาย่าง
ปูนาด้วยพี่
ย่างย่างปูนาย่าง
จะเหมาไหมจะเหมา จะเหมาไหม
เหมารถให้เหมารถให้
เหมารถให้เหมารถให้
เสียงมันเสียงมันกล้องนะ
เหมารถให้
เออ ได้ได้เหมาเหมาเลยได้เท่าไหร่เหมาเท่าไหร่
เหมาพี่เหมา สามหมื่นพี่อยู่โอ้โห นะมึงขายแพงกูนี่
ได้ได้ใช้ได้ไปไป
ลดได้ไหมลดได้ไหมตามลดได้ไหม
ลดให้เหลือหมื่นหนึ่งเป็นเป็นสองหมื่นใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ไหมพี่
เขาบอกว่ารถสองหมื่นเลยเปล่า
ลดสองหมื่นได้ปะลดเป็นสองหมื่น นี่ผมอยากเข้าอยากเข้าแก๊งนี้แหละนี่แหละ
แกงไหนแกงไหน
นี่แหละ
แกงไหนแกงไหน
แค่นี้เหรอ
น่ะแก๊งพี่ผมอ่ะ
ไหนแกงไหน
ไหนแกงไหน
ไอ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 เนี่ยนะ
ได้สีได้สีได้สีได้
สีม่วงอะนะ ใช่เหรอแกงอะไรอ่ะ
เหรอแกงอะไรอ่ะ
นี่แหละผมอยากเข้าเนี่ย
งานในงานข้างหลังก่อน เดี๋ยวเอาเข้าเลย
สวัสดี
มีอะไรบ้างทวนหน่อย
ไอ้ใครจะจ่ายใครจ่ายเนี่ย
เดี๋ยวพี่ใจเดี๋ยวพี่ใจมีอะไรบ้าง
ใจมีอะไรบ้าง
แล้วเอาเอาของให้ใครเนี่ยใครจะเก็บของ
ไม่ไม่ไม่ถามก่อนว่าว่ามีของครบเปล่าครบครบเปล่า
ครบเปล่าครบครบเปล่า
ของครบไหมน้ำแดง น้ำแดงสามขวดนะ
ของผม
เฮ้ยเหมาหมดนี่หว่าเหมาหมดนี่หว่าลืมลืม
ไม่ไม่เหมาเหมาเหมาก็ได้แต่ต้องถามก่อนว่ามีเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เขาเหลือเท่าไหร่
เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เขาเหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่มีเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
มีอย่างอย่างละสามอย่างละสาม
อย่างละสามว่ะ เออพอดีเลยคนละสามเราเนี่ยสามคนเรา
สนใจไหมสนใจไหม
สนใจจัดไปดิ
โอเค
เราเรามีกี่บาทอ่ะ
เรามีกี่บาทอ่ะ
ฮะ
มีเรามีกี่บาท
กี่บาท
อะไรกี่บาท
ที่เราสั่งอะเรามีตังค์ไหม
ที่เราสั่งเรามีตังค์ไหม
โอ้โห
ขายน้ำแดงน้ำฟ้าน้ำเขียวน้ำส้ม
โอ้เนี่ยพ่อค้าที่มึงสั่งไปเนี่ยมาอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เอาหลายเจ้าจังวะ
เออมึงสั่งหลายเจ้าจังวะไอ้หนุ่ม
พี่
อันนี้ไม่น่าใช่นะแต่ว่า
จ่ายเงินดิพี่
น่าใช่นะ
มึงต้องปฏิเสธเจ้าเนี่ย มึงไม่เอาเจ้าไหน
บอกบอกว่ากูไม่เอาแล้ว
ฮัลโหลครับมีใครเอาน้ำฟ้าน้ำเขียวน้ำส้มน้ำแดงหรือเปล่าครับ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
โอ้โหพี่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 ไม้มันบังเนี่ยใครเนี่ย
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
พี่ครบไหมถามถามอีกทีว่าครบไหม
อย่างละสามอย่างละสาม
โอเคพี่เอาไปดิ พี่เขาบอกว่าครบ
ไม่เขาเราเราต้องเลือกสัก
เองเอาสักเจ้าหนึ่ง
เอาต้องเอาสักเจ้าเดียวเพราะเราตังค์ไม่พอแล้วตอนเนี้ยเอาเจ้าไหนดี
เออเออเจ้าเดียว เจ้านั้นเจ้านั้นช่างมันละไปเอาเจ้านี่แหละ
เจ้า
เต็มไหมเนี่ยเอาเจ้าไหนเนี่ย
เจ้าไหน
เอาเจ้านี้แหละเจ้าเจ้าเจ้า
เต็มไหมเนี่ย
เจ้าไหนวะ
เงินเราไม่พอ
ผมใช่ไหมผมใช่ไหม
เอา
เจ้าสองหมื่นนี่แหละ
เจ้าสองหมื่นอ่ะโอเคโอเคมึงบอกให้เจ้าดูกลับเลยบอก
ไม่เองเองปัดเองปฏิเสธ
เสียงสะท้อนเนี่ยเสียงสะท้อนเสียงสะท้อน
เหรอ
ยังไงยังไงจะเอาไง
ได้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 ของแล้วได้ของแล้วเนี่ย
ได้ของแล้วได้ของแล้วเนี่ย
อืมอืมโอนมาโอนมา
ช่างช่างมันได้ไปแล้ว
ให้เองโอ้อะ
ตังอ่ะตังอ่ะ
โอ้โหใครสั่งก็จ่ายดิ
เอ้าเองเป็นคนโทร
ของแล้วนะ
เขาให้ของมาแล้วเนี่ยมึงสั่งนะมึงจ่ายนะ
ของแล้วเนี่ยมึงสั่งนะมึงจ่ายนะ
เอาเขาใครบอกให้สั่งล่ะ
ก็มึงโทรสั่งเองไงเมื่อกี้
บอกแล้วใครเป็นคนโทรอ่ะ
ใช่หรอ
ใครเขาขึ้นหลังเนี่ย
ไม่คือเองต้องจ่ายตังค์เองต้องจ่าย
ไม่สรุปคือไม่จ่ายตังค์นี่คือเองยังไงเนี่ย
ไม่สรุปคือไม่จ่ายตังค์นี่คือเองยังไงเนี่ย
นะครับห้าห้าพันได้ห้าพันมาห้าพัน
บอก บอกผ่อนจ่ายได้ไหมผ่อนจ่ายได้ไหม
ผ่อนจ่ายได้ไหมผ่อนจ่ายได้ไหม
อืมอืมผ่อนจ่ายได้ผ่อนจ่าย
พันเหรอเอาห้าพันได้ไหม
เออห้าพันได้ไหม
อ่ะไปได้
ห้าห้า
ห้าพันมีห้า
เออได้ไปจ่ายไปจ่ายไป
ไปจ่ายไปจ่ายไปครับ
ห้าพันอะไรห้าพันอยู่ในตู้
อยู่ตู้ไหน
จริงเปล่า
ตู้ตอนนี้มีเก้าสิบสามบาทเนี่ย
เอาเก้ากับสามบาทวะไอ้ไปมา
ได้เปล่า
จำไว้ก่อนมาจำ ไปหนุ่มไปหนุ่มไปหนุ่มขึ้นรถมา
ไปไหนเนี่ย
ไปเบลไปเบล
มาดิ เรเบลดิ
มาดิเรเบลดิ
มันตังยังจ่ายไม่ครบเลยเนี่ยเขาจะให้ได้ไง
เนี่ย
ไหนบอกโอ้โห ไม่ได้ตั้งใจ
ผมให้เขาไปแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจพี่ ไม่ได้ตั้งใจนะไม่โกรธไม่เคืองกัน
มีคนขายปูนาเนี่ยเอาผู้หญิงคนที่สั่งเนี่ยเจ้านี้ไหมเนี่ย
เอ้าเจ้าเจ้านี้ปะนี่
ตังเนี่ยเจ้านี้ไหมเนี่ย
พี่พี่ ไม่ไม่ใช่
ใช่หรอจำชื่อได้
ก็จำได้เนี่ยเขาบอกว่าปูนาที่
โอ้
ได้เนี่ยเขาบอกว่าปูนาที่เองสั่งเนี่ยใช่ป่ะ
เองสั่งเนี่ยใช่ป่ะเจ้านี้ไหมเนี่ย ผู้หญิงอ่ะ
หญิงอ่ะ
เองเองเองโกงหลายเจ้าเนี่ยเองเป็นคนโกงปะเนี่ยโทมัส
เนี่ยใช่ด้วย
เอาใครคนที่บอกให้สั่ง
เอาแล้ว
เองเป็นคนโทรอ่ะ
อ๋อ
อะไรนะน้ำส้ม
ต้องจ่าย
แล้วบอกว่าอะไรนะ
ตีนอะไรนะ
ส้มตีนอะไรนะ
ไม่พี่
เออน้ำส้มคั้นตีนอะไรอ่ะ
พี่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 มาช้าคนนี้ทันนะ
บอกว่าเขาบอกว่าเราได้แล้ว
เขาบอกว่าเราได้แล้ว
อย่าบอกนะว่าพี่วิ่งเลยพี่วิ่งมา จำได้
จำได้ยันน้ำส้มครับเขาบอกงี้
โอ้โห พี่ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะ ไป
โอเคคือเราได้ค่อยคุยกันใหม่นะเพราะว่าแบบเราได้เจ้านี้ได้ใช่ปะ
เราไม่เอาเราไม่เอาทีละ
อะไรนะ
เอา
ไม่จ่าย ไม่ก่อนนะ ไม่จ่าย
นี่ไม่พอว่ะของไม่พอว่ะ
เออ
มันมี
อุ้ยแต่เขาเอาเขามาแล้วจ่ายเขาไปจ่ายไป
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้วโอนบัญชีแล้วเดี๋ยวโอน
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
โอเคพี่
เดี๋ยวอยาก
พี่แบ่งของให้ด้วย
แล้วเอง
ได้
แบ่งแบ่ง
เอ้ย
ได้ได้
ของให้หน่อย
เดี๋ยวผมไปดูตู้ให้เดี๋ยวผมไปดูตู้ให้
ได้ได้ ด้วยดูดูด้วย
แบ่งของให้หน่อยแบ่งของให้หน่อย
ไอไอนี่
แบ่งให้หน่อย
ไอ้ไอ้
โอ้แบ่งเอาแค่เนี้ย
เดี๋ยว
อันนี้ไม่เอา อันนี้เข็ดแล้ว
ฮะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผมยัดได้กันใช้มัน
เอาเอาปูนานี่เอาเอาปูนาดีกว่าอันนี้เข็ดแล้วไม่เอาละ
บูนาเสียดิเน่าดิกิน
โดน
เสียดิเน่าดิกินไม่ได้เดี๋ยวต้องทิ้งเลย
ไม่ได้เดี๋ยวต้องทิ้งอะดิ
โอเคเอาเอาอันอื่นดีกว่าปูนาดีกว่า อันนี้เข็ดละ
หืม อะไรเข็ดแล้วคือ
พี่เอาไปคืนเลยไม่เอา
ไม่มีใครจับเดี๋ยวเองหรอกเชื่อดิ
ไม่ใครจับเดี๋ยวเองหรอกเชื่อดิ
โอ้โหเอาแค่อันนี้มันจะทำอะไรได้น่ะมันขายไม่ได้